อยู่ที่ตึกที่สูงอันดับสองของประเทศแล้วเนาะ นั่นก็คือตึกใบหยกนะครับ ก็จริงๆว่าจะรีวิวของเล่นชิ้นนี้ แต่ว่าถ้าเกิดรีวิวตอนนี้มันจะย้อนแสงนะครับ ก็เลยให้ได้ดูกล่องก่อนนะครับผม ถ้ากลับไปที่บ้านเดี๋ยวลุงจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ กล่องก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าโนบิตะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกัน สำหรับตอนนี้นะครับ ตึกใบหยกกลายเป็นตึกอันดับสองที่สูงของประเทศไทยนะครับ บันไดประมาณ สองพัน กว่าขั้นนะครับ ถ้าเดินขึ้นมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาบอกไว้ตรงข้างล่างนะฮะ และตึกมหานครตอนนี้ก็เป็นตึกที่แซงนำหน้าไปแล้วนะครับ นี่คือวิวบรรยากาศรอบๆกรุงเทพนะครับ จะเห็นว่าทางด่วนมีรถวิ่งฉิวกันเลยใช่ไหมครับ และถนนบางเส้นก็จะมีรถติดจอดแช่อย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นจำลองเสาเข็มของตึกใบหยกนะครับ ตัวเสาเข็มจะใช้ความหนาประมาณนี้เลยนะครับ จำนวนเสาเข็ม สามร้อยหก ต้นนะครับ ต้นละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ความสูงต้นละ หกสิบห้า เมตรนะครับ มีรถตุ๊กๆด้วยนะครับ เป็นสื่อสารถึงไทยๆนะฮะ นักท่องเที่ยวก็จะชอบเข้ามาถ่ายรูป ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับ เรียกว่าชั้นบนสุดที่จะเป็น ที่หมุนให้เราเดินดูรอบกรุงเทพเลยนะครับ เจอสไปเดอร์แมนห้อยลงมาด้วยข้างบน ชั้น แปดสิบสี่ แล้วนะครับ นั่นที่เราเห็นตรงด้านหน้านี่ก็คือโซนถนนสุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทจะเห็นว่ามีตึกรามบ้านช่องเยอะมากนะครับ ตึกราฟ้าทั้งหลายนะครับ มองไปสุดตานะครับ จะเห็นทะเล สุดๆเลยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรง ในวิดีโอนี้จะเห็นชัดแค่ไหนนะครับ จะเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ ข้างล่างจะเห็นแยกราชประสงค์นะครับ เห็นไหมครับ รถติดพอสมควรนะครับ และเห็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าตึกมหานครนะครับ ตึกที่สูงอันดับหนึ่งของไทยเห็นไหมครับ ตรง ตรงหน้าเลยนะฮะตอนนี้ เป็นตึกที่สูงสูสีกันมากเลย มองลงไปขวามือนะครับ เห็นสยามพารากอนแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับจะมีข้อมูลว่าจากตึกใบหยกนะครับ จะห่างจากประเทศไหนกี่กิโลนะครับผม ตัวนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้จานหมุนตรงนี้ ลุงเคยขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ กลับมาคราวนี้พบว่าเอ่อรู้สึกว่าเมืองด้านตะวันตกจะขยายออกไปเยอะมากๆเลยนะครับ กรุงเทพฝั่งตะวันตกตอนนี้มองไปแบบมีสีขาวเต็มเลยนั่นหมายถึงว่าตึกขึ้นมาเยอะมากจากอดีตที่เคยเห็นนะฮะ ตอนนี้เริ่มมีเมฆบางส่วนปกคลุมเหนือท้องฟ้ากรุงเทพนะฮะ ก็จะทำให้มองลงไปเห็นตัวเมืองเนี่ยออกจากครึ้มนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับจะเห็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อยู่ด้านล่างขวามือนะครับ ตรงนี้เชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งศูนย์กลางนี้ก็ไม่รู้จะยึดที่ไหนบ้างนะฮะ บ้างก็ว่าศาลหลักเมือง บ้างก็ว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ แล้วมองไปไกลๆนิดนึงตรงขวามือนะครับ ตรงที่เป็นเหมือนลานก่อสร้างขนาดใหญ่ ตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟบางซื่อ ในอนาคตตรงนี้จะเป็น ที่ที่ เป็นที่รวมศูนย์คมนาคมของประเทศไทยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ใหญ่ที่สุดของประเทศจะอยู่นั่นแล้วในอนาคตนะฮะ มองไปด้านนั้นที่มองเห็นกลุ่มตึกตรงข้างหน้าจะเป็นถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ถนนวิภาวดีนะครับ วิภาวดีนี่จะไปสนามบินดอนเมืองนะฮะ และนี่นะครับก็จะเป็นกล่อง ที่เห็นกันแบบชัดๆนะครับ ก็คือเจ้าโนบิตะนั่งปิดจมูกนั่นเอง ดูท่าแบบนี้เหมือนนั่งอยู่ชักโครกเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาใส่เสื้อผ้าครบนะฮะ ด้านข้างก็จะบอกไว้ว่า เขามีอิริยาบถอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือนั่งปิดจมูก อันนี้นั่งเก๊กท่าเท่ๆใช่ไหมครับผม อันนี้นั่งอ่านหนังสือ และตรงนี้นั่ง ท่างอเข่านั่งเซ็งๆเนาะ อันนี้ท่าปีนป่ายแล้วก็เล่นมือถือก็มี เวลาเราจะใช้เขานะฮะ ก็คือเราจะเอามาตั้งที่ขอบแก้วนะครับ ก็เลยเอาแก้วมาสองใบ ลองดูซิว่าเขาจะตั้งยังไงที่ขอบแก้วนะครับ แกะกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ซื้อที่อิเซตันนะครับ อิเซตันจะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ที่เห็นมาก็จะมีแบบเดียวเองนะครับ ก็คือแบบนี้เลย พยายามหาดูว่าเออแบบอื่นมีไหมก็ไม่เห็นนะฮะ นี่คือ ตัวของเขานะครับ โนบิตะ เห็นกันแล้วนะฮะ โนบิตะ และเวลานี่ก็เป็นที่เห็นข้างกล่องเมื่อกี้นะฮะ โอเคเรามาดูว่าเขาจะนั่งยังไงนะครับ เวลานั่งก็เอาเขามาเกี่ยวอย่างนี้เลย ถ้าสังเกตนะครับตรงนี้เขาจะมี มีเป็นเหมือนรอยที่ เอาไปปักไว้ที่ขอบแก้วได้นะฮะ นี่ไงก็อย่างนี้แต่แก้วนี้ดูเหมือนว่าจะจะหนาไป หนาไปนิดนึงนะครับ หนานี่ที่หมายถึงว่าตรงขอบปากแก้วจะหนาไปนะฮะ ก็ต้องเป็นขอบแก้วธรรมดานะครับเขาก็จะนั่งแบบนี้ เดี๋ยวลองเอาแก้วธรรมดามาดูนะฮะ นี่นะครับเวลานั่งเขาจะนั่งในแก้วแบบนี้นะครับก็คือขอบปากแก้วจะเล็กนิดนึงเอาหล่นลงไปซะละ เทออกมาก่อนนะครับก็คือต้องเอาขอบแก้วที่ไม่ใหญ่นะฮะอันนี้สองสองชิ้นนี้ใหญ่เกินไปนะครับสองใบนั้น เราจะตั้งแบบนี้นะครับเพิ่มอรรถรสในการกินน้ำ แต่เวลาจะดื่มน้ำนะฮะต้องหยิบเขาออกนะครับ นี่เขาก็จะนั่งแบบนี้ตามขอบแก้วนะครับ หรือไม่ก็เอามานั่งด้านหน้าก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดชนเบาๆก็อาจจะหล่นลงไปได้นะฮะเพิ่มสีสันจริงๆอ่าหล่นแล้ว เดี๋ยวดูกันแบบซูมๆกันเลยนะฮะ นี่นะครับโนบิตะของเรานะฮะหน้าตา ก็ยังดูทะเลนเหมือนเดิมนะฮะ เขาก็จะนั่งอย่างเท่เลยนะครับผม โอเคแล้วก็จะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเด็กๆจะชอบเจ้าโนบิตะของเรานะฮะถ้าลุงเจอแบบอื่นก็จะลองหามาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ